ข้างบรับมันถือว่าได้ละอืมมันจะไม่ได้คายนะเอามา
อันนี้ของวันกับเอกปู่
อันนี้ของอือนางก็ก่อน กับบักเขือเออพวงหูงาน ถามว่าวันนี้จะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมพ่อวันที่ข่าวเปิด
ผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นแลงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดจวนจอหม้อไก่มา เหลือสองสามมื้อแล้ว
ค่ะ
ค่ะ สองสามมื้อก็สิได้ยินข่าวดีนะคะ
ค่ะ
เออผู้ใดสิได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ก็มื้อวันที่สามสิบเอ็ดแม่ครูก็ไปจัดพิธีคือเก่านะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองก็สิมีแนวแจกคือเก่านะคะ มีแนวแจกคือเก่าก็คือมีปลาทูแล้วก็มีโรงทาน มีโรงทานน้ำแล้วก็อิหยังก็วันเดียว
มาม่าอย่างเดียวแทง
เออเป็น
ค่ะ
อ่าครับ
เป็นเป็นห่อแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นห่อเพิ่นว่าสิมารวมนำเป็น
ค่ะ ค่ะ ทุกวันก็สิ
ร้อยพู้นล่ะค่ะ
เอาน้ำปลาร้าไปแจกนำอยู่ของวัน
ค่ะเทิงน้ำปลาร้าแม่นบ่
ค่ะสี่ลัง
ค่ะเทิงน้ำปลาร้าเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างค่ะอ่าผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าได้มาร่วมงานก็ขอเชิญได้นะคะ ที่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยค่ะ ค่ะก็สิเฮ็ดแล้วก็สิรวบรวมต้นผ้าป่าก็สิเฮ็ดห้องน้ำนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเทิงสิปูกระเบื้องนำครับก็รอฟังว่ายอดสิได้เท่าใดนะคะยอดผ้าป่าสิได้เท่าใดแล้วก็มีการรำถวายช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสวยแล้วมันสิแดดเนาะ
ค่ะ
มันแดดเดี๋ยวนี้แดดออกว่าหั้นมันคาฝนบัดนี้สิคาแดดเด้อบัดนี้ <laughs> บ่มีแนวพอดีจักอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
แก่
ค่ะ
แก่
แดดแก่แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> หั้นรำยามมื้อแลงก็สิหกโมงแลงพู้นแหล้วจั่งสิรำได้
ค่ะ
เนาะค่ะเอาจั่งใดก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะค่ะเดี๋ยวสินิมนต์ปู่ให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาอยู่มากหรือมะอืม นึกมองปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่ผุนคุมเจ้าคือเจ้าท้านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยคือว่า เออมือหรือว่าคือข้างเปิดเมื่อมือเมื่อเพิ่งจนหอดหกคุมแมงบ่บ่อยได้อือ
ครับปู่
วันที่ชาวเปิดวันนี้เออคือมือโขกมือราบมือโขกมือหมางบอกอือพ่อว่าขันว่าอืม เดี๋ยวลองพินิจพิจารณาดูก่อนนะลูกนะ เออมือหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดจักนอยกับหอดวันที่หนึ่งยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเช้าคือเช้าเออแต่บ่มือวันที่สามสิบสองนะลูกนะ มือวันที่หนึ่งนะลูกนะ เหลือคือมืออืมลูกร้านก็คือได้เงินข่าวดีก็คือได้โชคได้ลาภอืม อยากคืออยากข่างมือบุญห่วงข่างบ่เนาะอือพอว่าข่างอืม กำลังถือได้ข่างข่าวเวอร์คือวันอืม ข่าวเวอร์คือวันฟางเป็นเทพแล้วลูกเด้อท้าวกูเวน เออองค์ที่สองกำลังถือได้คือเจอข่าง แต่ต้องรองบประมาณอืม งบเท่าไหร่พองวดเริ่มวันที่หนึ่งนะลูกเนาะ หูจักว่ายืมงบข่างเท่าไหร่
บ่รู้ครับปู่
อืม เป็นหยังคือบ่รู้
รอฟังปู่เว้าอยู่ครับ
เพราะว่ายังไม่รวม
ครับผม
มันก็เลยไม่รู้ใช่ไหม
ครับปู่
ค่ะ
เออในเมื่อไม่รู้พ่อก็จะบอกแต่ก่อนที่จะบอกคุยกับลูกหลานก่อนอืม อ้าวใครจะถวายอะไรว่ามาอืม อืม
ค่ะปู่
ได้ไปค่ายเลย
ทันได้แล้วอยู่ปู่
บ่คือแล้ว
ค่ายว่าท่านเร็วลูกอืม
ครับ
ค่ายค่ายอืออือค่ายก็อืม คือพอค่ายคืออือแค่พอว่าค่ะ มันนับบ่ท่านแล้วว่าค่ะอืม
อ่าปูปูปู
เออมาลูกเอามาอืม
เอฟซี
ค่ายมาแล้วค่ายมาเออไร่คือไร่เสียงเรื่องน้ำร้ายขู่ร้ายคม ร่วมบุญมาลูกร้านได้คือได้ขังแล้วลูกเนาะ อาขอให้ลูกร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาอ่างงาวงาวคือผู้ทุกคนร่ำรวยเด้อเด้อหึงหึงแล้วก็รวยรวย
สาธุ
เออเอาข้างบรับมันถือว่าได้ละอืมมันจะไม่ได้คายนะเอามา
อันนี้ของวันกับเอกปู่
อันนี้ของอือนางก็ก่อน กับบักเคี้ยเออพวงหูงาน ถามว่าวันนี้จะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมพ่อวันชื่อข่าวไปอืม เออมือหรือว่าชื่อข้าวแปะเออขออาหารพ่อกระเทินได้ว่าพอมือแรงว่าค่ะอืม เอาก็คือบักเขืออื่นอืมอาหารกลางวันอาหารพอกระเทือนใช่ไหมอืม
ครับปู่
เออหายไปคือต้มบักหอยมากินกับตำบักฮุงจักหาคือบาทเด้อหมูแรงเด้อ
ห้าสิบบาท ครับปู่
เออคือหาคือบาทกับพ่อหรอกจะไปหาคือร้วงคือร้ายมันเปลืองเงินหูจักบ่
ครับ
หาคือบาทก็อิ่มได้เด้อต้มบักหอยอืมข้าวทาอยู่นะอืมพ่อกินน้ำหมูแรงพ่อกระเทือนรอบดึกเด้อพ่อว่าทางน้ำว่าอื่น
<laughs>
รอบดึกง่ามมือแรงประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยพ่อตัวสำคัญปีถ่ายรายการอยู่ไหมพ่อว่าทางอืมงั้นไม่ปีถ่ายรายการอยู่นะลูกเนาะอืมปีถ่ายรายการสองทุ่มครึ่งอืมเอาจังคืออืมขั้นบ่ได้กินข้าวมันก็นอนบ่หลับอือพ่อพ่อกระครึ่งว่าค่ะอาหารว่างเขาเรียกอาหารว่างมันบอก
จ้าปู่
ครับปู่
อืมอาหารว่างพอว่าบ่มากมายเด้อล่ะอีนั่งกองกอนอืมพ่อได้รู้ได้กินจักสิบเจ็ดบาทรู้นะ
สิบเจ็ดบาทนี่บ่ค่ะปู่
อืม ได้จักสิบเจ็ดก็เอานะลูกนะพ่อบ่เป่าคือพ่อยังว่าอยู่เลยอืมเออสองทุ่มครึ่งเป่าบ่พอเป่าบ่พออืมเป็นกับพิจารณาหรือบักเขืออีกเป่ารู้นะ
อืม
เป็นกับพิพิจารณาอยู่ได้ลูกเด้อ
ครับ
เออเป่ากับเป่าว่าค่ะอืมคำว่าเป่าคือหยังมันทอกันอืมเข้าใจว่าคำว่ามันทอกัน
ครับปู่
จ้าปู่
คือใครของนวลแต่มันออกมาเป็นลูกพี่แฝดอืมเขาก็เลยเป่าเขาเลยเอิ่มว่าเป่าคือเลขหนึ่งคือกันอืมมันเฮี้ยงกันออกมาเป็นลูกแฝดคือกันมันเป็นหนึ่งหนึ่งเขาก็เลยเอิ่มว่าเป่าแมงบ่ลืม
ครับปู่
อืมผู้ว่าเข้าใจก็เริ่มเข้าใจเขาเด้อบ้างเป่ามาเรียกอะไรวะเป่าน่ะกูไม่เข้าใจเลยเป่าน่ะรู้จักแต่อังเป่าว่าค่ะว่าอืมเป่าก็คือเรียกมันโทกันใครของหน่วยจังสิอืมเลขหนึ่งสองตัวจังคือเลขสองสองตัวเลขสามสองตัวเลขสี่สองตัวคือจังได้กับมือสองจังคือแหมลืม
ครับปู่
อืมเขาก็เลยว่าเลขเป่าเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู่
อืมสำหรับมือนี่นะ
ครับผม
แต่สำหรับคือทางเท้ากูเว้งเออสิ้นเดือนอีนั่งราว่าสิ้นเดือนวันที่หนึ่งแล้วพอเด้อเฮ็ดจังไรสิมีเงินเฮ็ดมีเงินช้างวางถือราเลยคือวันที่ห้าว่าค่ะ เออขั้นถือว่างแล้วคือเฮ็ดจังไรขั้นบ่มีเงินจ่ายค่าทาง อืมมันถือว่าห่างหรือมันคือห่างจังไร อืมพ่อกับกำลังถือกำหนดกฎเกณฑ์ให้ยอดอยู่นั่นเด้อ เออยอดมันถือเมื่อจักบาทพอมันเป็นจะเมื่อหลายบ่อืม เท้ากูเวงเนาะ ทางท้าวเวสสุวรรณองค์เลยอืมท้าวเวสสุวรรณรุ่นประธานโชคลาภเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ท้าวกูเวงมันรุ่นไหนรู้จักไหมอืม
รู้
อืม
บ่รู้จักครับปู่
อืมบ่มีไผหูหรอกอืมเพราะว่าพอบ่ทันบอก
บ่รู้แหล้ว ครับ ก็รอฟังปู่บอกแหล้ว
ท้าวกูเวงหูจักบ่รุ่นไหนหูจักบ่คือ
บ่ครับ บ่รู้จัก
อื ม ท้าวกูเวงคือได้ทางเรื่อง ในครึ่งเดือนอืมได้ว่างคือร่าเริงในวันคือหา เออจะเป็นคือมงคล ท้าวกูเวง ก็ใช้งบประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะลูกนะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทอืม จำไว้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
คือเลขทางท้าวกูเวงเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบ อืม โอ้งบสูงก็ว่าอะไร
ครับปู่
อืม คำไหนคำหนึ่งบ่ได้สั่งนะลูกเด้อ
บ่ได้สร้างแล้วปู่
อันนี้ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบอืมได้สั่งเธอแน่นอน อืมคือจังได้ก็ได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้วอีนั่งหลาเนาะ
ครับปู่
เก้าเจ็ดศูนย์อืมนั่นล่ะ ขั้นจังสันมันถือว่าได้สั่งเด้ออืม ขั้นพอบว่าจังคือลูกหลานกับว่าหูจักงบประมาณเนาะ
ครับปู่
เออพักกันเช้าอยู่จังคือล่ะอืม คือชาวไฮชาวหน้าป่ะอืม เก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืม ขั้นจังสันบ่ได้ค่ะอืมเออนั่งหลักกับวนเวียนอยู่ล่ะชูเออมือว่างกับมาขอพอเด้อ พ่อไปยึดตรงใจอื่นมึงว่าค่ะ โอ้จังงานก็ค่ะแล้วมือร่างบ้านก็กับไปยึดเอารถเก๊ซื้อพอก็วางคือละอืม
อืม
มันถือว่าเราพ่อก็แล้วแต่แล้วแล้วบอกสอบพ่อดูแล้วอืม ว่าคือพ่อคือว่าบูใช่ว่าค่ะอืม
เนี่ย ไปยิ้มให้ยิ้มเจ็ดสิบ
อืมเก๊ซื้อไปยึดเก๊ซื้ออืมถึงบ่ มือขายบ่นั่งด้วยมือหนีมือแล้วอืม
มีอยู่จ้ะปุ่น
งามคือเอาน่ะนะอืม จงว่าเท่านั้นจงว่าจะตูมันบ่ออกอืม อืม
เอาแต่ตัวบ่ออกมาขาย
อันนี้ตูบ่ออกบ่เสียอีกเมาหาเด้อว่าค่ะอืมคือมันออกเขาเอามาแล้วอืม
โอ้ ซุมันออกก็เบิดแล้วติปู่
อืมแต่ว่าเออแผงหนึ่งมือรางวัลเด้อ มือรางวัลเด้อเนอะพ่อก็ยังบอกลงเด้อ
อืม
บอกแล้วปู่
ถ่ายไม่เก้านะลืม
ท้ายมีเก้า
อืม พามือเก่าแล้ว
ครับปู่
อืม มือรางวัลมือรางวัลเด้อมันมือหลายรางวัลเด้อ
ครับปู่
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลที่หกนางเบิ่งรางวัลที่หกแล้วลูกเด้ออืม
ครับปู่
รางวัลที่เจ็ดนางไห่ มาเปิดกันค่ะ ให้พี่คือเกิดแล้วหน้าเบิ่งแล้วลูกแล้วไปยืมไปจับมือรางวัลเลขท้ายมือเก้า
เลขท้ายมีเก้า
มือรางวัลใหญ่ รางวัลไงเลขท้ายมือเก้า พอข้างรางมือเก่าคือบอกเจ็ดศูนย์เอาก็เก้าเจ็ดศูนย์ก็แล้ว
โอ้
เราจะถึงมือปัญญาไปเดียวแม่บ่ลืม
ครับปู่
บ่มือปัญญาก็เร็วเกิดก็เก้าเจ็ดศูนย์มาเลขท้ายมือเก้ามาเร็ว
เลขท้ายมีเก้าเก้าเจ็ด
ครับปู่
อืม
ศูนย์
อืม แปลกบ่ลืม
แปลกอยู่ครับ
เขียนให้มันถือก็เขียนของมาปึกค่ะ
กับเจ็ดศูนย์เก้ายิ้ม
แล้วจังไหนเลขเก่าจะถืออยู่ท้าย พ่อก็บอกเก้าเจ็ดศูนย์นั่นว่า
ครับศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าติปู่
ก็แล้วแต่แล้วเฮ้ยจังไหนถึงมือเก่าอยู่ท้ายก็ยังว่า
ปู่ เจ็ดเก้าศูนย์
เออก็แล้วแต่ตัวเจ็ดเก้าศูนย์ก็เฮ็ดไปก็ยืมเก้าศูนย์ก็เฮ็ดไปก็ยังว่าเลขท้ายมือเก่า
เก้าศูนย์ศูนย์ก็ไปอยู่กัน
ตั้งถือแล้วยังงงอยู่นะ
สิไปยิบบ่
ไปร้ายแล้วดิอืม
ไม่ได้มั่วไปยิบบ่
อืม
ยิบเจ็ดเก้ามาไป
ก็ยังว่าเลขท้ายมือเก้า
แม่นศูนย์เก้า
เราบอกบางบเก้าร้อยเจ็ดสิบอืม
ครับปู่
อืมมันได้แค่นั้นนะ
สิบเก้า
เบ้าเป็นทางการเราได้เลยอืม
เป็นทางการแล้วบ่ปู่
อืมบ้านที่หนึ่งเลย
ครับปู่
เออบ่ออกเออแล้วบ่เป็นเชี่ยวกันเลย
เอาดีๆนะปู่
มาดีแท้ เอาดีแท้เลย
แม่ครูเอาหลายตัวแล้วเด้
เออว่าไปหลายๆบ่พอว่าค่ะ ได้ให้กูเหลือจักบาทนะ ว่าตัวแรกกูเอาเมื่อว่าค่ะ
ว่าตัวใดก็คือคือปู่
อะไรของแท้ของแท้กูเอามากกูหงายตึมว่าค่ะ
แตงโมแล่นลงหมดแล้วปู่แล่นลงหอแล้ว
อืมให้กูว่าต่ำเสาอะไรก็ได้อืม
หืม
คือใจร้ายว่ะ
ตำเสาเขียวๆนี่ติปู่
เออนั่นแหละอืม ได้คือดอกได้คือดอกอืม ก็คือร้ายเออถ่ายมันมือเก้า แต่ว่าอืมงบประมาณถางแล้วเลิกเก้าร้อยเกิดคือเก้าร้อยเกิดคือเท้ากูเวน เข้าใจว่าอีนักก้องก่อน
เข้าใจจ้ะปู
อืมน่ารักคือคือเจรณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม ขั้นกลางทางกับว่าได้คือว่าได้ขางมันว่า
บ่ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วปู่
อืม อืมข้าคือมาใหายคอรอเคเลยมันบ่ได้กับพ่อว่าค่ะ
ครับปู่
ทึ่งลูกร้านกับแห้งมือหน่อยเนาะ หอยน้ำค่ะอืมขึ้นกับมือหน่อยก็คือจังไรจกเบิ่งให้เขาเกลียดกับว่าพ่อหรือพ่อคือจังไร เอาก็คือในเมื่อมันบ่พอเนาะ อยากคืออยากข้างเออท้าวกูเวิร์เอออึ้งนั่งรากก็คือไปเว้ากับท้าวเวสสุวรรณอืมขอให้ได้คือได้ข้างอืมเพิ่นก็เลยบอกงบมาแล้วแล้วลูกเด้อเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบแค่นั้นล่ะอืม
อืม
ได้ใบหนึ่งบ่อืม มึงได้จักใบ มึงจะตกกราบบ่ค่ะอืม
ปิดประตูไว้เยี่ยม ได้
อืม
เอาเอาเล็กออกแค่นั้นแหลมๆนะ
อืม
เออนั่นที่ไปปลายมือนะ
ร่างละอืมได้แล้วละอืมบาดนี้จะโฉกันมากมากอืมถือว่าได้โฉกันดูได้เงินไปอืม
เล็กนะเล็ก
ได้ยินแล้วครับปู่
เออพ่อบอกความมือออกบอกขอถามมือเลยตัวเนี่ย
นะ
เออถือเปลี่ยนไหมบอกโน่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอืม เออไม่เปลี่ยนนะลูกนะงบได้ประมาณมาเลยเออเขาจะได้วางแรงหนึ่งไหมลืม
โอ้ครับปู่
เขาเขาจะเอามาชงไหมอืม งบประมาณไหมอืม
เอา
เพราะว่าตกลงกันแล้วที่กับทางถือนะเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้ ครับปู่
อืม บางหันมันบ่ท่านได้คุยกัน บ่ท่านคำนวณว่ามันคือเท่าไหร่มาว่า บาทนี้คำนวณเบิ่งแล้วเด้อพอคำนวณเบิ่งแล้วนะ อืมว่างแผนว่างแผนเบิ่งแล้ว ท้าวเวสสุวรรณโนอืมพร้อมกับท้าวกูเวนเออ คือทางบาทมีงบประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบถามมาแล้วว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบ
เก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วแล้วลูกเด้อ อืม ปัดชุ่มกันเขาจะแล้วเลย
ประชุมหัวแต่แล้วติปู่
อืมปัดชุ่มลงมาตื้อคุณเด้ออืม ประมูลคุณเด้อว่ามันธรรมดาเลยอืม
ปรึก
ประมูลราคากันคุณนะ
ปรึกษากันดีแล้วบ่ปู่
โอ้ปรึกษาแล้ว ใครบ่ปรึกษาแค่ผู้เดียวบ่ได้หรอก
แม่นอยู่ปู่
เอามาถือเฮ็ดได้จังไดมาตกลงผู้เดียวจังไดอืม
ครับ
ลงทุนได้เลยบ่จ้ะปู่
เออกับมือปูชื่อผักขาวมือปูตาปูพุ่มปูบุญคุ้มมันบ่อืมก็คุยกันอืมข้าวเวทคือวันก็เป็นกรรมการนี่
ครับปู่ ครับปู่
เออว่าตกลงว่าคือได้ ให้คือในวันที่หามือละเริ่มต้นอืม
ให้วันที่ห้า
วันที่หาคือจุดเริ่มต้นเออว่างคือร่าเริกวันที่หนึ่งคือมือเลขออกมาเริ่ม
วันที่ห้าเป็นมื้อฤกษ์ยามงามดีเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
วันที่หนึ่งคือมื้อเลขออก
แต่เมื่อเลขออกคือผู้ได้ถือออกวันไหน
ครับปู่
เขาก็ให้ออกวันที่หนึ่งก็ต้องออกเลยมา
ครับปู่
อืมออกแล้วบ่แล้วเลยอืม
ครับปู่
ออกช่วงบ่ายสามเกือบมาบ่ายสี่คนเลยอืม
บ่ายสามเกือบฮอดบ่ายสี่
ครับปู่
อืม ออกก็ออกตัวคนถือมาอืม
บ่ายสาม
ป้าถูกอืม
สิบห้า
ไม่ได้คักเท่าไหร่ลืม
บ่ายสี่สิบหกก็ยิ้ม
เออได้งบประมาณคักแท้ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบวันนี้
ครับปู่
อืมได้เก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วลูกเด้อ จงพินิจพิจารณาเอานะอืมสำหรับอาหารแรงบ่ายสองกับพานไป
จ้า
บ่ายสามอย่างเขามาอืม บ่ายสี่บ่ายห้าก็มีแล้วพอว่าสั่งอืม มันหลายค่ะอืม มันหลายอย่างบอกบอกเสียอีก
ครับปู่
อืมมันหลายกูเถอะล่ะ มันหลายรอบเนาะ
ครับ
ครับปู่
เอาก็คือพ่อคือบอกแล้วมึงมันหลายเนาะ สำหรับมือหนึ่งว่ามันว่าคือหนึ่งนะ เอาว่าพ่อคือบอก
เอา
เอา
ห้ามตีว่าหลายตัวเด้
จ้าปู่ จ้าปู่
ครับ
ได้คลิปตัวนะแหม
เลขสิบตัวจ้า
อืม เออพ่อคือบอกว่า หูจักว่ามือตัวใดเลย
จ้าปู่
อ่าเตรียมตัวเขียนนักเรียน ข้อหนึ่งอืม
ข้อหนึ่ง
เออหนึ่งเกตอืม
ไม่จ้า
หนึ่งแปดอืม
ปู่ ย้ายจะไม่ทันจ้ะปู่
หนึ่งเก้าอืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
สามสิบโอ้มาหลายเถอะว่าอืม สามสิบแล้วอึ้งยังพอเก้าสิบอืม เก้าสิบแล้วอึ้งมาเก้าเอ็ด โอ้เก้าเอ็ดแล้วอึ้งยังอีกพอแปดชุนอืม แปดชุนอึ้งยังพอแปดคืออืมเมื่อแล้วอืม
แปดสี่
เฉพาะวันนี้อืม
สองสี่หกแปด
เฉพาะวันนี้
ยังหอในหอดสิบอยู่จ้ะปู่
ก็ตามแต่ตัวอืม
ไปกลับก่อน
กลับก่อน
อืมก็แล้วแต่คือกลับว่ากลับก็แล้วแต่คือนอนเป่าเขากับเป่าทำไมอืม ถึงบ่ต่อรองอยู่เรียกว่าเรื่องหน่อย ยากไปเมื่อเรื่องเลย
อืม
อืมให้น้อยก็ง่ายเรื่อง อืม
ครับผม
ไปกลับได้นะลูกนะอืม เอาแค่นี้แหละพ่อหอมปากหอมคอเข้าใจบ่อืม
ครับปู่
แล้วเอาร้าย แล้วพากันหยุดเรียนซะเด้อการพนันน่ะนะอืมอย่าพากันขับรถเรียนอย่าพากันย่างเรียนอืมให้จอดรถซะก่อนบักเสียเอกจำได้ว่า
ครับปู่
มันจังบ่อันตราย
ครับ
เออสำหรับผู้ใดย่างเรียนก็หยุดเด้อลูกเด้อหยุดเรียนการพนันเด้อลูกเด้อ เออให้มันนั่งซะก่อน ให้มันคือคักคักซะก่อนเด้อลูกเด้อจังแข้งลงไปอืม มันจังบ่เคียงเข้าใจบ่
ครับ
อืมต้องคือจังค่ะ โอเคเข้าใจเนาะอืม
เข้าใจจ้ะปู่
เปิดจะได้กินไปน้ำบักข้าวอืม อืม คือได้กินอยู่แล้วเพราะว่าได้หลายกลุ่ม
จ้า
อืม อืมปกติงานได้กินแล้วอืม มือนี่ช้าใจไปอีนักกองกร
จ้า
สำหรับวันที่หนึ่ง ได้แค่อืม ยอดเก้าร้อยเจ็ดสิบมีแค่นั้นมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นอืมไม่ได้บอกแก่มูนะ
ครับปู่
อืมเนาะ เออสำหรับวันนี้วันที่เช้าเปิดเอาตัวนี้ไปก่อนตามที่พ่อเว่าเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมีตัวใหม่อีกนะลูกนะ ไม่นานเกินรออืมเพราะว่าเลขร้อยตัวยังไม่ครบนะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
เอาแค่นี้ก่อนพอหอมปากหอมคอนะนักเรียนนะอืม เดี๋ยวค่อยฟังใหม่พรุ่งนี้เออ เดี๋ยวพอออกจะมาเจรจาใหม่อืม ผู้ชอยพอออกกับมือร้ายมืออื่นนะอืมเนาะ
ครับปู่
โอเค เอ้า สงสัยยังบ่ลืม
สงสัยว่าอั่น
อืมมืออื่นเช้าอีกบ่
เบอร์โทรอั่นของไอ้อยู่นั่นแหมปู่ที่ปู่เอาเบอร์โทรไว้ของกองสลากน่ะปู่สิโทรคือเก่าบ่
เออกองฉลากนางบอก
ครับที่ปู่จดเบอร์โทรไว้
มันคือบ่ล่ะว่าคือ
ครับ
จำได้บ่ล่ะลืมว่าดูอืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสองหนึ่งหกครับปู่
เออหนึ่งเก้าเจ็ดสอง
หนึ่งหก
สองหนึ่งหกอืม หนึ่งหกมันบ่แม่นดอกลืมคือตัวคือคือดอก ตัวเด่นคือคือดอกลืมอืม
ครับปู่
ตัวตัวนี่ละชูออก ชูจะเชื่อปูตา ว่า แล้วตัวน่ะออก
ปู่ว่าสิบ่กล่าวติดแมงวันไปที่สิโทรไปใต้โต๊ะว่าซั่นว่า
เออเดี๋ยวน้องแก้วเดี๋ยวจะคุยกัน กันยังมาบ้านตกลงกันประมูลบ่ท่านใด
อืม
มึงว่าที่หนึ่งถือโทรหาน้องแก้วมา
ครับปู่
เนาะ เออน้องแก้วก็ถือว่าจังได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบาดใจ เออ เออฮัลโหลอืมโอ้ยป๋าลืมทันทีเลย เกือบลูกหลานไม่ทันอ่ะ วันนี้วันที่ชาวแปดแล้วนะน้องแก้วนะอืมเออเคลียร์ให้ป้าป๋าหน่อยนะ เออวันที่หนึ่งนั่นแหละตามคุยกันนั่นแหละอืม เออใต้โต๊ะก็บ่ว่ากันนี้แหละอืมเนาะโอเคเนาะโอ้จุ๊จุ๊อืม
หวยออกอยู่ไกลเด้ปู่งวดนี้ว่าออกอยู่นครนายกว่าซั่นครับปู่
เออไม่เป็นไร นายกก็ยกไปเลยอืมถ้าพอปูตายกเนี่ยมันจะหนักเนาะ เออน้องแก้วจะไปน้ำไม่ท่วมบ่ โอ้กลัวเหมือนกันว่าค่ะ เออเอาอย่างนี้โอนเนาะโอนได้ ใต้โต๊ะโอเค อืม อืม โอ้ยบ่อึดบ่อยากหรอกอืมลูกหลานโอนเป็นอืม อืม เดี๋ยวยังไงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ประมาณ สามโมงเช้า รู้กันใช่ไหมอืม เออเอางี้ป้าป๋าจะโอนก่อนเนาะ โอเคเนาะแก้วโอเคเนาะเคโอเคโอเคจุ๊บจุ๊บ บายบายน่าใช่ไหม
ครับปู่
ทำไรแข่งบ่คันมันลืมเบาๆเนี่ยโอ้บ่แล้วเด้อบาดได้แค่เกือบเกือบลืมเกือบเบาๆ
ต้องโทรไป confirm
คิดว่าป๋าลืมแล้วว่าทางว่า
ครับ ต้องโทรไปค้นค้นท่วมอยู่เรื่อยแล้วปู่
เออแม่งต้องโทรไป confirm
confirm คนคน
เออครับปู่
ก็ยืมอยากจะเบาๆใจเบาเนาะ
confirm
อืมไปขวดเฟิร์มอืมคือจังไรลืมอืมเออคุยกับน้องแก้วเรียบร้อยเลยอืม
ครับปู่
บ้านที่หนึ่งผู้ละลืมเคลียเคลียเคลียเริ่มทำตัวให้ว่างว่าค่ะว่าอืมเอาเอาเท่านี้ละอืม
ครับ ครับปู่
ปู่ไปอะไรอะปู่
อะไรนะอืม
ปู่ปู่ไปวันที่หนึ่งปู่เอาอะไรไป
เออเอารถสิ ใครจะไปเดินไป
เอาเห็นปู่ไปขี่เครื่องบิน
เออเป็นป้าป๋าน่ะจะเดินได้ยังไงมันเสียฉูดนะ
ปู่ เอา อย่างปู่ไม่ต้องขี่เครื่องบิน
เออวันนี้ไม่ขี่เครื่องนะก็
ปู่จะนั่งรถเบนซ์ไป
เอารถ
ขี่รถไป
รถคันไหนละปู่มีหลายคัน
เอารถคันไหนใช่ไหมอืมโอ้ฉลาดเนาะ
อืม
ฉลาดถาม เกือบไม่ไปอีก
แม่นจ้ะปู่ระดับปลานี่ต้องขี่แบบ
โอ้ระดับฟ้าเนาะ
อืม
ว่าเขาคือจอบยิ่งว่าได้นะ อืมเดี๋ยวต้องเรียกรถนะเนาะ เดี๋ยวดูก่อน รถขั้นแดงเขาก็ถึงหูว่าปูตาเนาะ อืม เอารถบักเชื้อเอกไปก็ได้พูดเนาะคือคืออยากอืมว่าเอาว่าเดี๋ยวได้ผ่านร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวบงรถนั่งนะค่ะบวบหมูบดูโอ้บ่เป็นค่ะคือเตาอืม หรือคือเอาขั้นขาวป่ะ ดูดีเลยขั้นขาวก็ได้ อืม ใจหนึ่งใจสองเยอะ บักเบิ่งเออเนี่ยได้บักเบิ่งเนี่ยมันจะโฉมทางนะป่า แม่งบอก
ครับปู่
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมือความคิดเยี่ยมมาก
ใช่แล้วปู่
ต้องเอาบักเบิ้งออกวันนั้นใช่ไหมโอเคไหมอืมน่าเห็นไหมเรื่องอื่นนั้นก็ตาม
ใช่
ต้องให้มันสมฐานะอืม มันคือคือคือไรว่าได้เรื่อง
ครับปู่
สมกับโทรหาน้องแก้วไว้เลยเนาะอืม
ครับปู่
ปู่ปู่จะถามอีกอย่างหนึ่ง
มันใช่โต อืมอะไรอีก
ท้าวกุเวรรุ่นนั้นรุ่นไหน
ฮะ
ท้าวกุเวรน่ะรุ่นไหน
รุ่นเก้าเจ็ดศูนย์นะอืม
อ๋อ
อืมเข้าใจยัง
ครับ
เข้าใจแล้วเนาะอืม
ครับปู่
ก็คือรถคันบักเบิ้งนั่นแหละไปเนาะ เฮ้ยจังได้ ก็ได้เอาบักเบิ้งไปเรื่อยๆเพราะว่าไปร่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับปู่
ค่ะปู่
ครับ
ไปล้างออกเรียบร้อยแล้วอืมจังได้ก็ได้ไปเนาะโอเค
ครับ
ไป
ตามนั้นอืม
ไปกลับบ่จ้ะปู่
แล้วแต่ถือกลับแล้วผู้ใดก็ได้อืม ผู้ใดก็ไปร่วงไปเลยก็ไปเนาะเนาะอืม
ครับ
อ้าวให้ลูกรักมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า เฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ